ตอนนี้มาถึงยุคนะ หูฟัง Bluetooth ราคา 499 บาท แต่ว่าฟังก์ชันขั้นเทพ มันคือ SoundPEATS T3 Pro นั่นเอง เทพแค่ไหน ดีจริงไหม ฟังให้จบมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนมาผมนะ วันนี้นะครับไม่มาบอกไม่ได้เลยนะ ว่านะหูฟังเดี๋ยวนี้ราคา 499 บาทเท่านั้นเองนะผมแต่ว่าไม่ใช่แค่ถูกแล้วก็ซื้อมาแล้วใช้ได้ไม่ดีนะตัวนี้ผม test มากับมือนะว่าเฮ้ย ใช้ได้วะทำไมราคานี้ได้ไงวะตกใจนะผมนะแล้วยังมีรับประกันอีก 6 เดือนด้วยนะผมนะนั่นก็คือนะ SoundPEATS T3 Pro นั่นเองครับกล่องนี้ไปหาซื้อกันได้นะอ่ะอย่างแรกเลยนะครับซื้อหูฟังมานะครับ Bluetooth นั่นเองครับไม่มีสายหกย้อนความเท่าที่หกจำได้นะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหูฟังที่มีสายเนี่ยหกซื้อมาอย่างดีนะ10,000 กว่าบาทนะเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้นะครับผมนะวันนี้เลยนะครับราคา 499 บาทไม่มีสายเป็น Bluetooth 5.4 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น Bluetooth 5.4 เนี่ยก็สามารถที่จะนับเชื่อมต่อได้อย่างไวนะผมไม่ delay ใส่ปุ๊บมาเลยนะผมนะแล้วก็เสียงที่ส่งมาจากโทรศัพท์มาเนี่ยไม่ delay นะครับแล้วก็นะสิ่งที่สำคัญก็คือหูฟังตัวนี้ก็ต้องสามารถที่จะฟังเพลงได้คุยโทรศัพท์ได้ดูหนังนะผมนะหรือทำงานต่างๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำหรับการโทรศัพท์นะมีไมค์ทั้งหมดข้างละ 2 ตัวโอ้โห หูฟังราคาถูกแต่ว่ามีไมค์ข้าง 2 ตัวนะผมเท่ากับว่า 2 ตัวนี้เป็นไมค์4ตัวเลยคุยโทรศัพท์เนี่ยชัดเจนแน่นอน แล้วก็ใช้งานได้ทั้งวันไหมตัวนี้แบตเตอรี่นะอยู่ได้ 7 ชั่วโมงนะไม่รวมเคสชาร์จเลยนะนี่คือ 7 ชั่วโมงนี่คือระยะการทำงานเนี่ยได้อยู่แล้วคงไม่มีใครแบบใส่หูฟังนานทั้งวันนะจนถึงนอนนะผมหูฟังตัวนี้รวมเคสชาร์จแล้วอยู่ได้ 28 ชั่วโมงนะเลย 1 วันไปอีกเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่านะสามารถใช้งานได้ทั้งวันนะอ่ะยังไม่หมดนะหูฟังตัวนี้นะถามว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะบวกลองนั่งฟังก่อนที่จะรีวิวแล้วก่อนที่จะบอกทุกคนนะผมในหูฟังราคานี้นะ ย่านเสียงต่ำเนี่ยนะมาแน่นอนนะผมเบสมาแน่เพราะว่าหูฟังตัวนี้ใช้ driver 12 มิลต่อข้างหนึ่งนะอ่ะเสียงกลางเป็นยังไงเสียงกลางนะชัดเจนเคลียร์แน่นอนนะผมแล้วก็เสียงสูงนะถึงว่าเสียงสูงมันจะไม่เท่าไหร่นะผมแต่ว่ารับรองว่าใสแน่นอนนะแปลว่าหูฟังซื้อได้ฟังเพลงได้ไม่พอ เล่นเกมมีโหมดเล่นเกมโดยเฉพาะอีกนะแล้วก็มีโหมดดูหนังอีกสำหรับคนที่อยากจะสายเล่นเกมนะหรือว่าชอบไปดูหนังนะผมแล้วสำหรับคนที่ฟังเพลงนะยังสามารถ custom นะผม Equalizer เองได้ด้วยนะมีแอปพลิเคชันให้ <laughs> มาครบเครื่องจริงหนึ่งนะผมอันนี้คือแบบตกใจนะในขณะที่เจอราคานี้นะ เดี๋ยวนี้เขาแข่งกันถูกแล้วก็นะแข่งกันดีด้วยนะผมอ่ะและที่มันเจ๋งมากๆอ่ะมันมี Adaptive EQ Test อ่ะช่วยเราจัดการคุณภาพเสียงและความถี่ให้เราฟังได้ง่ายมากขึ้น ยังไม่พอยังมีอีก 3 โหมดที่ทุกคนต้องรู้ว่ามันมีด้วย อย่างแรกคือ ANC นั่นเองครับผมนะตัวนี้คือตัดเสียงรบกวนนะผมที่จะเข้าหูเรานะมันมีหลายโหมดนะทุกคนต้องฟังมันเข้าหูเรานี่คือเราจะฟังเสียงได้นะชัดเจนในขณะที่เจอเสียงอึกทึกครึกโครมรอบข้าง หรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสียงมันดังอ่ะตัวนี้ก็ตัดเสียงรบกวนให้นะไม่พอครับผมยังมี ANC อีกนะ ANC เนี่ย ก็คือตัดเสียงรบกวน ไปที่ไมโครโฟนนั่นเอง ในขณะที่เราพูดไปคนอื่นเขาจะได้ยินได้ชัดนั่นเองนะผมมี 2 โหมดแล้วนะ สุดท้ายนะผมนะโหมดนี้ก็สำคัญมากๆครับก็คือ transparency นะผมนะขณะที่เราใส่หูฟังสองข้างนะบางคนนะใส่ปุ๊บไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหม แต่ถ้าเปิดโหมดนี้นะก็จะได้ยินเสียงรอบข้างอย่างชัดเจนนะสามารถจะโต้ตอบทุกคนได้เหมือนปกติเลยอ่ะ เจอ3โหมดที่เข้าไปนะผมนะก็ถือว่าหูฟังราคา 499 บาทยังย้ำอีกโอ้ไม่รู้จะย้ำยังไง เพราะว่า6ตกใจกับราคานะผมแล้วก็มีรับประกันด้วย ข้อดีไม่หมดนะผมนะสุดท้ายนะหูฟังตัวนี้สามารถเชื่อม 2 อุปกรณ์ได้พร้อมกันเท่ากับว่าสะดวกสบายมากๆถ้าเรามี2 device สามารถสวิตช์ใช้งานได้เลยไม่ต้องเชื่อมต่อใหม่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูนิดนึงนะ ใส่ปุ๊บเป็นอย่างนี้นะผมมันก็เท่ดีแล้วมันก็แน่นดีผมลองแบบใส่วิ่งใส่อะไรได้หมดเลยออกกำลังกายดูดิไม่หลุดนะผมอ่ะก็ราคา 499 บาท สามารถดูหนังก็ได้ ฟังเพลงนะผมนะคุยโทรศัพท์นะเล่นเกมครอบคลุมแล้วนะผมนะแบตเตอรี่อยู่ได้นานอีกก็ ผมคิดว่าควรจะมาบอกทุกคนนะ ถ้าใครชอบก็ฝากคอมเมนต์หน่อยว่าชอบนะแล้วก็สงสัยตรงไหนบ้างพิมพ์มาได้เลยครับเดี๋ยวให้นะเหน่งกับยีนกับคิวมาตอบให้นะอ่ะก็ถ้าสัญญาว่าเจอสินค้าตัวไหนเนี่ยที่เข้าตาจะบอกทุกคนอย่างนี้แหละถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ครับ YouTube Facebook TikTok YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG ไว้เจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับวันนี้ไปก่อนครับ HoukandBank สวัสดีครับ